เดี๋ยวเรามาดูนะครับ วิธีการ รีเซ็ตตู้ เล่นแบบหยอดเหรียญเล่นแบบ auto นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีบ้างนะครับ เพราะเป็นเรื่องปกติที่เป็นเวลามาเนี่ยครับ อาจจะมีรอยขูดขีดบ้างนะครับ เพราะว่า เวลาเขาใส่ตู้มาเขาไม่ได้ห่อให้เราเหมือนกันนะครับ เขาก็จะยัดใส่มาเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ค่อนข้างสภาพสวยนะครับ แล้วก็เราเสียบผ่านหม้อแปลงนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ อันนี้อัดตัวอย่างให้พี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อน ตัวนี้เขาใส่มา เขาใส่มาเล่นแบบ auto อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ใส่มาเล่นแบบ auto อยู่นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีบอกนะครับ ว่าจะ ให้กลายเป็นเล่นแบบหยอดเหรียญยังไงนะครับ อ่าอันดับแรกตอนนี้เราก็ เปิดเครื่องนะครับ ขอดูนะครับ อ่า อันนี้เราเปิดเครื่อง
電源が入りました。電源が入りました。
อันนี้เราเปิดเครื่องนะครับ
電源が入りました。電源が入りました。
ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ให้เราไปรีเซ็ตตู้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีรีเซ็ตตู้นะครับ
電源が入りました。
รีรีเซ็ตตู้ก็ต้องใช้
電
อันนี้นะครับอ๋อเดี๋ยวนะ ตัวนี้อาจจะไม่ต้องใช้รีเซ็ตตู้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองเรา อ่าใช่ครับ ยังไม่ต้องรีเซ็ตนะครับ อ่าเวลาเราเล่นเราเพิ่มเครดิตนะครับ เนี่ย เนี่ยเราเป็นอย่างนี้ เรากดอย่างนี้ เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก่อนนะครับ
エントン、子供じゃ。子供、こ。
ふん、平和だね。魂魄ドライブの確認を怠るな。はあ、俺の。
こんなもんかな。
อ่าอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เหลือ สี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ แล้วเวลาเราเพิ่มเพิ่มเครดิตนะครับ เรากดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กดค้างไว้ มันจะขึ้นเป็น ห้าสิบ นะครับ อ่า เราก็เล่นได้ปกตินะครับ อ่า แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเล่นแบบใส่เหรียญนะครับ เล่นแบบใส่เหรียญเราก็จะต้อง ปิดนี้ก่อนนะครับ
扉が開いています。扉が開いています。
เปิดตู้นะครับ
扉が開いています。
แล้วก็ปิดนะครับ
扉が開いています。扉が開いています。扉が開いています。
อ่านี่เราปิดตู้นะครับ แล้วผมจะบอกนะครับ ไล่ตามสายนะครับ พี่ ไล่ตามสายนะครับ พี่เห็นไหมครับ อันนี้นะครับ ไล่ตามสายนะครับ ถอดตัวนี้ออกนะครับ เนี่ย เราถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ไล่ตามสาย มันจะเป็นสายไข่สายมันอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผม เอาถอดออกสิ ผมใช้สองมือนะครับ แป๊บหนึ่ง อ่าพอเราถอดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พี่ดูนะครับ เราถอดเสร็จแล้วนะครับ พี่เห็นตัวนี้ไหมครับ นี่เราก็ใส่เข้าตามนี้นะครับ ของใครของมันอยู่แล้วครับนี่ อ่านี่ใส่ไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วสายตัวนี้ใช่ไหมครับเราก็จับมาดูนะครับ ไล่มาเลยนะครับ มันไปตรงไหน นะครับ นี่อย่างสายตัวนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะต้องถอดออกนะครับ สายตัวนี้มานี่นะครับ เขาจะอยู่ข้างในนะครับ จะเป็นซ็อกเก็ตอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะต้องถอดเดี๋ยวเราต้องถอดตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมหาไขควงแป๊บหนึ่ง อ่ามาแล้วนะครับไม่ไม่ต้องถอดนะครับพี่บิดตัวนี้ลง นี่ เดี๋ยวนะ ผม เอาตัวนี้ลงนี่นี่นี่เห็นไหมครับ นี่เราไล่มาจากนี้เห็นไหมครับนี่คือสายเขานะครับเอาตัวนี้ลงแล้วก็ นี่เอาตัวนี้ออกนะครับพอตัวนี้ออกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ พี่เอาสายตัวนี้เห็นไหมครับ สายตัวนี้ เสียบเข้าแทนนะครับ เนี่ย อันนี้อันนี้ผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับพอเสียบเข้าปุ๊บ เราก็ปิดเหมือนเดิมก็ได้ครับ หรือถ้าไม่ปิดก็ได้นะ จัดดีๆนะครับ จัดดีๆแล้วก็ ปิดเหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จแล้วพี่ไล่ดูจากเส้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ออกมาจากนี่นี่เห็นไหมครับ อันนี้ เห็นไหมครับ พี่ถอดตัวนี้ออก ถอดตัวนี้เนี่ยเนี่ย ไม่ยากครับ มันเป็นของใครของมันอยู่แล้ว เดี๋ยวผมขอสองมือก่อนเห็นไหมครับ ถอดตรงนี้ออกแป๊บหนึ่ง อ่า ตอนนี้เราก็ เสียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แล้วต่อไปผมจะสอนวิธี reset ตู้นะครับ ก็คือเวลาเราเปลี่ยนไปเล่นแบบใส่เหรียญหรือ auto เราต้อง set set ตู้ก่อนนะครับ แล้วก็เรากุญแจอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ กุญแจอีกดอกหนึ่ง มาเสียบตรงนี้นะครับพี่ นี่ มาเสียบตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พี่เสียบก่อนนะครับ ก่อนเปิดตู้นะครับ พอเสียบเสร็จพี่บิดขวานะครับ อ่า พี่บิดขวานะครับ แป๊บหนึ่ง พอ บิดขวาเสร็จ พอพี่บิดขวาเสร็จแล้วนะครับ พี่เปิด เปิดนะครับ พอพี่เปิดตู้เสร็จแล้วนะครับ พี่เห็นปุ่มนี้ไหมครับ ปุ่มนี้นะครับ เนี่ย พี่เห็นปุ่มนี้ใช่ไหมครับ เนี่ย พี่กดนะครับ กดเป็นเลขอะไรก็ได้เนี่ย มันจะเปลี่ยน พี่เห็นไหมครับ เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ พี่กดไปหกก็ได้นะครับ พอกดหกเสร็จนะครับ พี่มาตบ พี่มาตบอันนี้ลงนะครับ นี่ มาตบอันนี้ลงหนึ่งครั้ง ปั๊บ พอพี่ตบอันนี้ลงหนึ่งครั้งใช่ไหมครับ พอตบคันโยกลงหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วพี่กลับมาที่เดิม บิดกุญแจนะครับ แล้วก็ดึงกุญแจออกนะครับ
電源が入りました。電源が入りました。電源、電源が入りました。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 
เดี๋ยวรอมันรีบูตแป๊บหนึ่งนะครับ
電源が入りました。
เดี๋ยวเราดูซิ
扉が開いています。
ว่าเรา
扉が開いています。
ไล่สายถูกไหม
扉が開いています。
ไล่สายครบทุกสายไหมแป๊บหนึ่งนะ
扉が開いています。扉が開いています。
ครบแล้ว
扉が開いています。
อ่า อันนี้เราไล่สายครบละ
扉が開いています。扉が開いています。扉が開いています。
น่าจะไม่มี
扉が開いています。
ครบแล้วนะครับสาย
扉が開いています。扉が開いています。扉が
นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองหยอดดูนะครับแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยขึ้นละ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวรอหน้ามันรีบูตแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เล่นได้แล้วเนี่ย แบบหยอดเหรียญนะครับ อันเนี้ย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อ่า ถ้าหน้ามันยังไม่รีบูตนะครับ
扉が開いています。
เรา เปิดใหม่นะครับ
扉が開いています。扉が開いています。
เราเปิดใหม่ปุ๊บ
扉が開いています。
เราปิดนะครับ
扉が開いています。扉が開いています。
อ่า เราปิดใหม่
扉が開い
อ่า เสร็จแล้วเราปิดใหม่ เรา reset ใหม่อีกรอบก็ได้ครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ไป reset ใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้าสมมติหน้ามันไม่บูตขึ้นนะครับ พอถ้าหน้ามันไม่บูตขึ้นใช่ไหมครับ เราก็ไป reset อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า เราก็เปิดสวิตช์กด reset ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้นะครับ แล้วก็ตบคันโยกหนึ่งทีข้างหน้านะครับ พอตบคันโยกเสร็จปุ๊บบิดใหม่นะครับ ดึงกุญแจออกนะครับ
電源が入りました。
แล้วก็ปิด
電源が入りました。
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอมันบูตนะครับ
電源が入りました。
ก็ประมาณนี้นะครับ
電源が入りました。